อืม นะฮะผู้คนหลั่งไหลกันมา มากมายเลยทีเดียว อืม ตอนนี้ก็กำลังนั่งปกอธิษฐานจิตกันอยู่นะครับ นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นรถวัตวัตถุมงคลนะขนมา พี่ครับนี่ใช่รถที่เขาขน วัตถุมงคลมาป่ะ อ๋อใช้รถใหญ่ขนาดนี้นะฮะ อืม นะฮะ อ๋อ เราสังเกตการอยู่รอบๆหน่อยแล้วกันนะฮะ อ่าเราไปดูมุมที่คนไม่ได้พาไปดูแล้วกัน มุมนี้คือ รถเก่า เรามาถามพี่เขาดีกว่าไอ้เรื่อง อ๋ออันนี้ทำสีใหม่เหรอฮะพี่ โอ้เบนซ์เลยนะ
ตัวตัวเล็กข้าว
อ๋อเอามาประกอบใหม่เนี่ยนะ
ประกอบใหม่ครับ
แล้วจะไปตั้งตรงไหนเนี่ย
ไม่จอดเนี่ย
จอดอยู่อย่างนี้เลยนะ อืม วันธรรมดานี่คนมาเยอะไหม
เยอะครับก็เห็น
เหรอฮะ อ๋อเนี่ย เป็นรถรถเมล์เก่าเป็นของของที่นี่เลยป่ะเนี่ย ของหลวงพ่อเหรออ๋อ
ก็พันแล้วก็ตู้ใน รถตู้รถสองคันนี้ด้วย
อ๋อของหลวงพ่อ
คันนี้ทำสีใหม่แล้วเนี่ย
ไหนไหนไหนครับ
เนี่ยทำสีใหม่แล้วสองคันนี้
เบนซ์เนี่ยนะ
ครับนี่ก็ให้
ตามสีใหม่
นี่ก็ทำเลย
อ๋อ ป้ายป้ายอะไรเนี่ย หกแปด
ครับ สองคันนี้ทำ
อันนั้นโอ้โหนู่นแปดสามอันนี้แปดสามสามแปดนี่กำลังแรงเลยนะเนี่ย ใช่ป่ะ
รถคันเก่า
อ๋อ
ส่งส่งเข้าออกช่องอะไรครับ
อ๋อ เอาเอาใน YouTube ครับเอาใน YouTube
โอ้
อ๋อ อ๋อ นี่อีกนานเลยนะ
ฮะ
อีกนานเลยนะประมาณปีหกสองเนี่ยที่ผมมายังไม่เสร็จเลยนะ
ยัง
โอ้ นะ ถ้าเสร็จนี้ก็ตั้งตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า นี่ โอ้โห นะรถจอดกันเยอะไอ้ไอ้พวกในนู้นก็คงไม่ได้เอามาทำใหม่แล้วใช่ไหม
มันไฟไหม้เลยเลยไม่มาทำใหม่
<laughs> ไฟไหม้อย่างเงี้ยคงไม่
ผมเสร็จแล้วครับ
ทำไม่ไหวอ่ะ
มันเสร็จเลยแบบนี้มันเงาเพื่อไปเลย
อ๋อทำทำเสร็จแล้วเป็นงี้เลย
ครับ
เลย
ไม่
อ๋อ อ๋อเหรอ จะบอกนะอันไอ้คันนี้ก็เคยไหม้มาก่อน
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ไหม้ใช่ป่ะ
ทำไมครับทำไม
อ๋อทำใหม่อ๋อนี่ก็กำลังทำ อันนี้รถรถของวัดเนี่ยฮะใช่ไหม
เพื่อนหลวงพ่อ
อ๋อ
อาจารย์ตาอาจารย์ราชภัฏจอมบุรี
อ๋อ นะ โอ้ โอ้โป๊สีกันเองด้วยอืม นะฮะโอ้ เนี่ยระหว่างการรอคอยวัตถุมงคล ที่เอ่อ พระคณาจารย์ อธิษฐานจิตปลุกเสกกันอยู่นะฮะก็พาเยี่ยมชมกันไปนะฮะ อ่ะสนใจวัตถุมงคลยังไงก็เดินทางไม่ต้องเดินทางดิ ที่วัดอาจจะมีนะแต่ว่า อาจจะมีน้อยแต่ว่าให้ติดต่อทาง เอ่อ เพจที่ว่าได้เลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อแล้วกัน ผมมาไม่ทันตอนที่เขา บวงสรวงนะ นี่มาไม่ทันเลย นะฮะ เขาบวงสรวงไปประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆนี่ ตอนนี้ก็นั่งปรกอธิษฐานจิตกันอยู่นะครับ อ่า นะฮะวันนี้เป็นวันดีนะวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ เราก็จะมาดูเลขดังเลขเด็ดกันหน้าแผงกันก่อนนะฮะ สามแปดนี้ไม่น่าจะมีแล้วใช่ไหมฮะ
เหลือแต่แปดสาม
อ๋อเหลือแต่แปดสาม
แปดสาม
โอ้เป็นเรื่องน่าเศร้านะฮะอืม อ๋อ ยังยังครับยังฮะ
เอาสามเจ็ด
อ่า
ไม่มีสามแปดก็เอาสามเจ็ด
เนี่ยเนี่ยสามแปดมี อ๋อสาม
อย่าไปรวมมันเลยไอ้คนนั้นเนี่ยเหลือสามสิบเจ็ดพอ
สามเจ็ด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 สองใบ
อ๋อไอไอคนนั้นไม่ไม่รวมมันใช่ไหมเออหาที่เผายังหาไม่ได้เลย ใช่ไหม
ไปเผาที่ทุ่งนาก็ได้ มันไม่เผาไปเผาทุ่งนา
เขา อาจเขาอาจจะนั่งยางทิ้งเลย
เออเผาทุ่งนา เห็นไหม น่าจะฝังอ่ะฝังได้อย่างเดียวอ่ะ
เขาเผาอยู่ที่ไร่ยังบอกว่าเผาได้
สามเจ็ดสามเจ็ด เหรอ
นะสามเจ็ดสองใบเนี่ย
อ่ะมาดูพระพื้นที่กันนี่ หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่ออุทัย
หลวงพ่ออุทัย รุ่นนี้เด็ดสุด
ไหนอ่ะอ๋อเสืออุ้มทรัพย์ เสืออุ้มทรัพย์หลวงพ่ออุทัยอืมมีพี่ใส่มีประสบการณ์แล้วหรือยังนี่
มีครับ
มีแล้วเหรอ
ถูกหวยบ่อย
ถูกหวยบ่อยเหรอฮะ คือโอ้โห
อันนี้ผมเอาจากมือหลวงพ่อนะนี่
เหรอฮะ
หลวงพ่อให้กับมือ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเล่นกันยังไงแล้วครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับผมเอามาผมผมไปเปลี่ยนมาตอนนั้น
นะ
เออผมทำบุญกับหลวงพ่อหมื่นหนึ่งหลวงพ่อเลยเอาให้
โอ้เหรอ
ใช่
โอ้โหหมื่นหนึ่งถึงได้
ครับ
แสดงว่าราคาต้อง
แต่เขาปล่อยออกจากวัดอะสองพันห้าทีแรกอะแต่ผมเพิ่งผมไปทำบุญ
เหรอฮะ แล้วแล้วนี่ไงหลวงหลวงหลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อสุดวัดกาหลง
ครับ
รุ่นไหนเนี่ยผมไม่ได้ศึกษาสักเท่าไหร่
ปีสองหนึ่ง
อ่าเหรอฮะ อ่าเด็ดเด็ดทั้งนั้น
อันนี้หลวงพ่อเชยวัดโชติการาม
อ่าฮะ
อันนี้กรมหลวงชุมพร
เดี๋ยวพลิกไหนฮะพี่ อ่าหลวงปู่สุข อ่านะฮะ
องค์นี้ถ้าเป็นเนื้อทองเหลือง
มีประสบการณ์ไหมใส่วัตถุมงคลแล้วเนี่ยเคยมีประสบการณ์ยังไงบ้างไหม
มี
ยังไง พลิกพลิกนิดนึงแถวคาดเหรอ
ก็แคล้วคลาด
เหรอนะ
คาด
อ่ะเดี๋ยวต้องซื้อซะละ อ่ะก่อนที่จะซื้อนี่มีหลวงพ่ออะไรมั่งเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้สาลิกาลิ้นทอง
เดี๋ยวผมปรับเนี่ย
อันนี้หางช้าง
หางช้างดียังไงหางช้าง
โอ้ยดีนะดีนะ
กันภัยเอาไว้กันภัย
เหรอ
กันพวกภัยครับ
หาไม่ได้นะ
เหรอฮะ
อันนี้หลวงพ่อคูณ
เฮ้ยหลวงพ่อคูณพิมพ์นี้ไม่ค่อยได้เห็นนะ
ครับถุงเงิน
นะเออเป็นโล่เงี้ย
อันนี้ หลวงพ่อสด
ไหนเจ้เบอร์ไหนคะ
หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
เหรอฮะ
อันนี้หลวงปู่ทิม
อ่า
อันนี้พระปิดตามาจากใต้อันนี้หลวงปู่ทวด
โอ้
เต่าหลวงพ่อเงิน
อันนี้ไปไปไปแห่มายังเนี่ย
อ๋อนี่ผ่านมาแล้วครับ
ผ่านมาแล้วใช่ไหม
อันนี้อุดร
อ่า
ไอ้ปู่ศรีสุโธรุ่นแรก
อ่าฮะรุ่นแรกอืม
ย่าชีปทุมมา
ไหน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 เลขเมื่อกี้เนี่ย โอ้มันมีกี่ใบเนี่ย
สองใบครับ
เอาสองใบก็พอมั้ง
เอาใบนี้แล้วเอาแผงนี้ด้วยใบหนึ่งก็ได้ห้ามลำเอียงสามเจ็ด
ครับผม
มีวัตถุมงคลอะไรให้ให้ได้ชมไหมล่ะ
ที่นี่ก็ร่วมกันนี่ไง
อ๋อร่วมกัน
เอาเอาทั้งนั้นมีวัตถุมงคลอยู่
เอาถือก่อนพี่ อ่าเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อนนะ เออ โอ้มีเยอะเนี่ย
โอ้เยอะอันนี้
อ๋อ
อันนี้หลวงพ่อคูณพิมพ์หลังแบบมันเคยเห็นไหมนี่ อันนี้ของแท้ครับแท้ทุกองค์เลย
อ่ะพี่ถือไว้ เหรอเออ
อันนี้ หลวง
ผมว่าเดิมเปล่า
หลวงพ่อเดิม
ไหนไหนอ่า
พิมพ์ชออันนี้ผมผมผมเอามาจากบ้านนอกแปดร้อย
อืมอืม อะไรอีก
อันนี้ หลวงวัดหนองแซ่เสา
อืมวัดหนองเส้น
หลวงพ่อช้อย
อ๋อนี่ตรงตรงนี้เหรอ
อ่า
เหรอท่านเก่งไงเนี่ยหลวงพ่อช้อยเนี่ย
เก่งนะ
เหรอ อ๋อคนพื้นที่อ่ะใช่ไหม
โดนพิษโดนพิษบูกัดกัดผมไม่เข้า
เหรอโดนงูกัดแต่
หมา
โดนหมากัดแต่ไม่เข้าอ๋อ
ไปขายเหล็กหมากัดเนาะกัดบ่เข้าเนาะ
อ่า นี่
กางเกงขาดหมด
เอาทุกทีขายที่ไหนกันพี่
ขายอยู่แถวนี้แหละครับ
เหรอ
พักอยู่แถวนี้ครับพักบ้านอยู่นี่
เอาเรารู้ได้ไงว่าเขาให้มามากันวันนี้ขออนุญาตถ่ายถ่ายหน้านะ
ก็หลังโรงพยาบาลนั่นไงก็อยู่หลังโรงพยาบาลก็ละ
อ๋ออยู่หลังโรงพยาบาล
เออก็ซอยนี้เราก็
พอรู้ข่าวก็เลยเข้ามา
เนี่ยขี่ไปนี่ก็บ้านผมบ้านผมอยู่ใกล้
เหรออ๋อ
ก็วิ่งขายเส้นนี้ประจำก็แถววัดแถวอะไร
อ๋อเหรอ ผมว่าเอ้ยเขาเขาเขารู้ข่าวกันได้ไงทำไมเขาถึงมากันเยอะแยะขนาดนี้
อ่านอันนี้
อ่า
แม่ค้าในนี้
นี่น่าจะคนพื้นที่นะไม่ไม่น่าจะเป็นคนภายนอกอะนะ
คนภายนอกเยอะคนพื้นที่มีไม่ถึงยี่สิบคน
เหรอ
คนไม่พื้นที่ไม่เยอะนี่คนที่อื่นอ่ะ
อ๋อเหรอ อ่า
นี่คนพื้นที่คนที่ขายของเนี่ย
คนที่ขายของใช่หมดเลย
ใช่
คนที่ขายของแถวนี้ใช่
อ๋อเหรอ อยู่ทันไหมอยู่ทันหลวงปู่ไหม
หลวงปู่โต๊ะเหรอ
ไม่ทัน นะโอ้นะน่าเสียดายนะ ถ้าอยู่ทันก็เก็บนะวัตถุมงคลของท่านนะในสมัยนั้นนะนะ
โอ้ยพี่ผมเสียดายเหรียญจิโกผมปล่อยไปสองพันเจ็ดอ่ะ
เหรอ
สิบปีที่แล้วอ่ะที่ว่าตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะ ผมไปขอเช่าคืนสี่พันเขาไม่ขายผมเลย
โอ้
ผมเอามาจากพระอาจารย์ที่บ้านเขาให้ผมไม่เฉย สิบปีที่แล้วสองพันเจ็ดแล้วพี่คิดดูตอนเนี้ยสิบปีแล้วมันจะกี่บาทผมโทรไปหาเขาเขาบอกไม่ปล่อย
เหรอ อ่า เหรอ
จานมือด้วยผมเดือดร้อนช่วงนั้นน่ะ
มันละโอ้โหเหรอ
เออ
น่าเสียดายอ่ะเหรอมามาคิดตอนหลังอ่ะ
สี่พันเขายังไม่ให้คืนเลยตอนเนี้ยเออ
เหรอ <laughs>
ผมเก็บไป
นึกแล้วเสียดาย
ผมเก็บมาเยอะพระ
เหรอ
ผมไปมาผมเก็บมาทุกวัดเลย
อ่าเนี่ยเนี่ย
อันนี้หลวงพ่อรวยอันนี้ก็แท้
อ๋อหลวงพ่อรวย เอาหมดเลยโอ้ยหลวงหลวงปู่ทวดด้วยนะ
ใช่ อันนี้ หลวงปู่ทวดมาจากใต้ครับ
อ่า
นี่
ขาวๆนั่นอะไรหลวงปู่ทิมเหรอพระผงอ่ะไม่เหรอ
หลวงปู่ทิมครับ ทิม
ก็ไม่เคยเห็นเลยนะ
หลวงปู่ทิมปีสามหก
เหรออ๋อ
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ปู่ทิมผมอยู่ระยองมาก่อนนี่
อ๋อเหรอโอ้โหไปหลายที่
อยู่ระยองเกือบสิบปีอ่ะ
เหรอฮะอืมแล้วไปที่ไหนเราชอบพระอะนะ
เอาหมดแต่ผมเก็บหมด
เออไปบูชาไปอะไรอะ
นี่มานี่ผมยังเก็บได้เลยเนี่ยได้ให้องค์หนึ่ง
ที่นี่เหรอ
ได้องค์หนึ่ง
ไหนดูดูได้ไหมเป็นไง
ยังยัง
อ๋อยังเหรอ
รออยู่
อ๋อเหรอ
ได้ซองมาเมื่อกี้ก็เอามาแจกพอดีแล้ว
อ๋อเขาแจกซองว่าใครได้ซองแล้วก็จะได้รับไปเหรอเฮ้ยผมมาไม่ทันว่ะ
ฟุก
<laughs> เราจะไปเอาซองตรงไหนวะเนี่ยไม่ทันแล้ว
หมดแล้ว
เฮ้ยจานบรรพตนี่หว่าเดี๋ยวผมขอตัวแป๊บหนึ่งนะ เออมาว่ะนู่นไงกำลังห่มผ้าอยู่น่ะ